ช่วงแฮปสวัสดีครับ เพื่อนๆคันสุดท้ายเนาะน้องนิว ทันไหมเนี่ย
ทันครับพี่
คันที่คันที่อะไหรคันที่สี่แล้วเนาะโอ้โหยุ่งเลยมาไม่ทันก็จะทันนะ
คันที่สี่ จัดไว้พี่
ฝากไว้นิดนึงนะเพื่อนๆนะสถานที่ตั้งอยู่ไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีบางเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลเทียนทะเลมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เพื่อนๆนะคันสุดท้ายแล้วนะครับแต่จะบอกสเปคให้ฟังนะ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Innova นะเป็น สองจุดศูนย์ วี นะนะครับเป็นตัวที่ เอฟ ซี เนี่ยกำลังหากันอยู่เลยนะครับเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับเป็นหน้าแชมป์แล้วนะเพื่อนๆนะ รถสวยมากนะครับ ไมล์แสนโลครับมือเดียวป้ายแดงรถคุณหมอด้วยนะ รถสวยจริงๆครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นแถวแยกสามารถเดินทะลุได้จะเป็นตัว V นะ เอามาฝากกันเพื่อนๆนะอาจจะมืดสักนิดนึงแต่เห็นแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้รถเยอะจริงๆนะครับพี่พีก็พยายามจะรีวิวแล้วนะครับแต่ไม่ทันนะฮะเอามาฝากนะทนไม่ไหวจริงๆเนี่ย สองจุดศูนย์ วี เพื่อนๆ แต่เห็นแค่นี้ก็พอจะ ดูได้นะครับว่ารถมันสวยจริงๆนะครับ รถแล้วใสทั้งคันบางเฉียบเลยนะเพื่อนๆนะฟังเสียงฝากระโปรงนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ย นี่เขาเบาๆนะครับยังบางเฉียบบางป้อยขนาดนี้เลยเพื่อนๆสวยจริงๆนะฮะมาฝากกันก่อนนะครับดูภายในสักนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็ยังเห็นอยู่นะเพราะภายในมีไฟอยู่แผงข้างประตูเนี่ยเป็นลายไม้นะครับก็ยังเห็นอยู่นะสวย เบาะเนี่ยก็ยังเห็นอยู่จริงๆนะครับเป็นเบาะหนัง
ครับผม เรียบร้อยพี่
สะอาดแบบทั้งคันนะฮะ น้องนิวสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ รถติดชึ่งเพื่อนๆ เนี่ยครับ เบาะหนังนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ เอ บี เอส Airbag นะนะครับแล้วปรับ volume นะครับแล้วก็พวกอย่างกรเนี่ยปรับจากพวงมาลัยยังใช้ได้หมดเลย
ครับผม
ไมล์แสนโลเพื่อนๆ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็หัวเกียร์ลายไม้ ช่องเก็บของนะครับแล้วก็หน้า front นะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลด้วย นะครับผมนี่ฮะไฟส่องแผนที่
ครับผม
พลาสติกยังไม่แกะเลยเพื่อนๆเอ๋ยนะครับเห็นไหมอ่ะไปสองแถวตรงนี้เลยฝั่งนี้เลยดีกว่าน้องนิวเปิดหน่อยฮะ กระชับนิดนึงวันนี้นะเพื่อนๆนะนี่ครับลายไม้ที่สวยทุกอันจริง นะครับแล้วดูเบาะเลยครับ เนี่ยครับ พนักแขนใช้ได้หมดนะครับอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับแต่เห็นอยู่แถวหนึ่งสองสาม
อินโนวาจะเป็นแถวหลังจะมีแอร์ด้วยพี่สามแถวเลย
นะครับ มีแอร์ราวหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยใช้ได้หมดเลย ไปดูท้ายดีกว่าภาพเบาะยังไงจุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับตัว V เพื่อนๆเปิดท้ายเลยฮะ นะครับจุดเด่นของตัว V ก็คือว่าเบาะแถวที่สองนะครับจะสามารถเดินทะลุได้ช่วยไปถึงแถวที่สามได้นะครับถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะ เดินไม่ได้แต่สามารถพับได้เหมือนกันนะครับ นะครับแล้วเบาะด้านหลังเนี่ยก็พับคู่ได้เหมือนกันนะครับขอดูสักนิดนึงน้องนิว
ด้านข้างนะพี่
นะครับ
เอาพนักพิงลงก่อน
ดึงนะครับด้านข้างพับลงก่อน
แล้วก็มีที่ตรงนี้พี่
แล้วก็ดึงสลักด้านล่างนะครับเข้าหาตัวแล้วก็ยกขึ้น โอเค นะครับแล้วก็เกี่ยวอึ๊บ
แล้วก็พับนี่ลง
อึ๊บ อึ๊บ
ทางนี้ได้ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้มีคนขอความช่วยเหลือเอาดีๆอึ๊บอึ๊บเออ
จะถึงแล้ว สุดยอด
อ่ะพับลงด้วยเลยฮะ
เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปเลยสองโล
โอ้โหเดี๋ยวเขาดูหน้าก่อน
ทอง
หน้าตื่นเลยแล้วเอ็กซ์เลย
ครับผม
นะครับนี่ฮะอย่างที่บอกนะครับเราก็จะได้พื้นที่นะครับนี่เพิ่มนะครับมาจากด้านหลังอีกเยอะเลยนะครับ นี่ครับนี่ฮะชวบชวบเห็นไหมเพื่อนๆแม่มันยังสวยงามจริงอ่ะไปห้องเครื่องกันนะครับมืดละขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยวันนี้มืดอีกแล้ว เอฟ ซี เพิ่งโกรธกันนะ พี่พีก็รีบหน้าตาตื่นกันนะเนี่ย ภาษีเนี่ยนะไปสองห้าหกเก้านะต่อเรียบร้อยถึงปีหน้าแล้วนะครับผม โอ้โห
ครับผม
ไม่ได้พี่พี่อย่าเดี๋ยวเป็นรอยครับ
โอ้โทษขอโทษโทษโทษครับ ดูเลยฮะดูกรประตูดังปุ้งปังปุ้งปังอ่ะขอพระอาทิตย์หน่อย
เฮ้ย
โอ้โหพระอาทิตย์ขอบคุณมาก
รอนานแล้ว
เนี่ยฮะห้องโดยสารเดิมมากแผ่นเพจนะครับก็เดิมนะ ดูนะครับดูคานหน้าซะก่อน โอ้โหทำไมนิวเพิ่งเอามาครับเนี่ย เอ บี เอส นะครับดูความเดิมบางเพื่อนๆ ดูเลยฮะโตโยต้านะครับสติกเกอร์ ดูฝาเครื่อง อือหือ สะอาดจริงๆอ่ะโอเค ครบถ้วนกระบวนการโอ้โหทันจะได้น้องเอ็กซ์
ครับผม
นึกว่าไม่ทันซะละ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าเพื่อนๆ Toyota Innova นะปีสองพันสิบสอง Auto นะ มือเดียวป้ายแดงแสนโลเพื่อนๆนะครับเป็นตัว V นะครับท็อปสุดเลยแล้วก็เบาะแถวที่สองเดินทะลุได้ถึงแถวที่สามนะ นะครับตัวนี้ก็หากันเยอะเลยนะครับส่วนตัว G เราก็มีนะเป็นสีขาวปีสิบสองเหมือนกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นตัว G นะไม่ชอบแบบเดินทะลุก็สามารถมารับสีขาวได้นะครับผมคันนี้เท่าไหร่เดียวเลยครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
สองเก้าเก้าตุ้ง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 โอ้โหตัว V บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับอีกสักครั้งหนึ่งน้องเอ็ก
ครับผม
หนึ่งแสนโล
ถูกต้อง
มือเดียวป้ายแดง
ใช่ครับ
รถสวยเดิมบางทั้งคันไม่เคยแก๊สด้วย
ครับผม
รถคุณหมอมือแรกนะครับ
จะ
ออกรถหนึ่งพันบาท
ถูกต้อง
สบายๆเนาะ
ครับผม
มีอะไรไฟล์ไหมครับเนี่ย
ก็เช่นเคยผมฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อ พี พี Auto Car ดู Channel หน้าเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลย
วันนี้ดึกแล้วนะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะสิ้นปีนี้พี่บอกเลยต้องมียี่สิบสี่เดือน
โบนัสอ่ะพี่
ปฏิทินนะ
สวัสดีครับผม